สวัสดีครับนะครับผมก็อยู่กันในเกม The House 2 กับรายการ ตักโซนี่ทีวีครับกับน้องของผมที่มีชื่อว่า
สวัสดีค่ะอลิเซียค่ะ
channel ของน้องผมมีชื่อว่า
โมเมโลลี่ป๊อป Channel ค่ะ
ก็ฝากกดติดตามน้องผมด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเก
The House 2ค่ะ
มนี้ครับเป็นเกมที่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเล่นหรือไม่เคยเล่นก็ได้ครับ โอ้ยเคาะเคาะเคาะก๊อกก๊อกก๊อกเอ๊ะเฮ้เอา
แค่นี้มันก็น่ากลัวเกิน
เฮ้ยดูจากบรรยากาศแล้วไม่น่าเล่นเกมนี้เลย
แต่
ก็คลิปนี้อาจจะโดนตัดบ้างครับก็ต้องขออภัยด้วยนี่กด อ่ะกดต่อเหอะไม่ไหววะ
ไม่เอาดีกว่า
ไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวเล่นไปเถอะเดี๋ยว
จับไม้
จับไม้ให้ด้วย
โอเคครับตอนนี้ครับเราก็ได้เข้าไปในบ้านเรียบร้อย โอ้ยทั้งหมดเป็นเกมที่แบบ
มันน่ากลัวแหละมาก
น่ากลัวว่ะ เริ่มด่านแรกก็หลอนแล้วถึงไส้ติ่งเลยครับ
เข้าไป อยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะคะ
ด่านนี้ ห้องนี้ภารกิจของด่านนี้ก็คืออ่านดิอ่านว่าอะไร
อ่านว่าอะไรวะ
อ่านดิ อ่านว่าอะไรวะ
แปลไม่ออกแปลไม่ออก
โอเคงั้นไม่ต้องแปล <laughs> ก็ได้ข่าวว่าบ้านเปลืองไฟก็เลยจะช่วยให้ ประหยัดค่าไฟขึ้น ตี ตี
เปิดไม่ติด
นี่คือพ่อกับแม่ก็ดู
เลย
ลูกจ้าเดี๋ยวพ่อจะมานะพ่อจะไปเชียงทะเลกับแม่แม่ไปไหนอ๋อแม่ไปเชียงทะเลจ้ะลูกอ๋อชิป ก็ เราจะหากดเล่นๆนะครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
ทำไม น่ากลัวเกิน
น้องเชียร์ครับคิดว่าเกมนี้น่ากลัวไหม
น่ากลัวน่ากลัวจริงๆโดยเฉพาะลูกที่อยู่ในลูก
เฮ้ยกดอะไรไม่ได้แล้ว
สงสัยลูกนี่นอนดึกนะ หมีแพนด้านี่มาติดเลย
<laughs> ลูกเกมดึกนะ ชีวิตรักเนาะแคสเตอร์ก็ กดเล่นไฟไป
เกมเหรอ เขาให้ทำอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย
อุ้ยอู้หูเต็ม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 อือหืออือหือหายไปแล้ว
ยัง
มันน่ากลัวไหมน่ากลัวไหม
อืม ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อุ้ย ลูกก็จะติดหมาย โอ้ยเล่นไฟเล่นไฟ เล่นไฟนะฮะ เล่นไฟเล่นไฟ
เปิดไปเปิดมา
อู้ไหลแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นจุดจบของเราทุกคนเลย เราจะไม่อันนั้นนะครับ เอาแล้วเอาแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเราคิดรูปภาพ รูปภาพรูปภาพ อะไรจะเกิดเราคลิกอย่างนี้ครับผมคลิกแล้ว คลิกไปเลยโอ้โหนั่นไงผมเจอวิญญาณของสัปเหร่อข้างวัดสมอลายครับ
ไม่ใช่
มันอ่านว่าอะไร
นั่นมัน อะไรอะ Daughter Year of Birth
แปลว่า
ไม่รู้ อ่านได้แต่แปลไม่ออก
มาเปลี่ยนแล้วอ่านว่า
Some โอ้ชี
ต้องอ่านละ
อ่านไม่ออกจริงๆไม่เก่งภาษาอังกฤษ เน้นหน่อย
ก็ผมจะกดรูปภาพเอาไว้นะครับ หวังว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามไม่ขากันนะ ตามกินอะไรแดด ตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยจะได้
ตอนนี้เสียงแปลกๆเข้ามาเต็ม
ตอนนี้นะโอ้ยโอ้โหเต็มเต็ม <laughs> โอ้ยผ่านแล้ววะ
แล้วเจอวิญญาณของแม่แล้วนะคะ
ผ่านยังวะ เจอทุกตัวเลยทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้อ๋อจบแล้ว
โอ้ย
ผีสุดท้ายที่เราต้องเจอก็คือ พ่อกับแม่แล้วก็ลูกเขาตาน้องพี่กดเลยครับผู้กล้า กดรูปภาพ มันคือผู้กล้าครับพี่คิดว่า จะทำอะไรก็ได้ครับอู้เสียวว่ะทำไมทำ
ตอนนี้พี่ชายของดิฉันก็ไม่กล้าดูหน้าจอต่อไปแล้ว มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
แต่เขาไว้ทำอะไรต่ออ่ะลืมแล้วอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่เจอวิญญาณพ่อเลยสักตน
อู้ไฟขาด ไฟขาดแล้ว
อย่ากลัวไปเลยนะน้อง
ทำยังไงดีไฟขาดแล้ว โอ้โอเคผ่านแล้วผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
เจอวิญญาณแม่อีกตนหนึ่งค่ะ
ก็ผ่านไปแล้วครับผมมาห้องที่สองแปลว่า
ห้องน้ำค่ะ
ผมว่าตรงนี้ผมจำได้ว่ามันมีผีผูกคอตายนะ มันจะหล่นลงมา
มันอาจจะหลอนมากที่สุดในโลกเลย
นี่มัน The Force Awakens ไม่ใช่ละ
มัวแล้ว นี่มันคัมภีร์ไบเบิล
เราจะทำการเล่นโถส้วมนะครับ อุ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ย ตัดคอมตัดเอาละครับแล้วก็มาต่อกันนะครับเนื่องจากเมื่อกี้นี้ผมได้หลุดออกจากเกม The House 2 ไปนะครับก็เลยต้องมาวนใหม่
ไบเบิลคัมภีร์ไบเบิลอ่ะ
เลมอเซอร์ดิโอเซอร์ไปใช้แล้ว นะครับก็คลิปนี้อาจจะมี 3 EP ขึ้นไปนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าโปรแกรม Bandicam เนี่ยมันอัดได้10 นาทีนะ10 นาทีของทุกตอนแล้วก็ทุกภาคด้วย หาทำ
อ่ะเดี๋ยวจะแนะนำคำเตือนก่อน คำเตือนนะคะก็คือเด็กอายุต่ำกว่า1 ปีไม่ควรแนะนำเล่นนะคะ ต่ำกว่า1 ปีนะคะ
What the fuck?
ตอนนี้เรากำลังเปิด อะไรดีอะ
ไบเบิล
คัมภีร์ไบเบิล
กลัวว่ะเสียงอะไรวะ
ตอนนี้เสียงมันเข้ามาแล้วเว้ย
เสียงอะไรอ่ะกลัวร้อนร้อน
เดี๋ยวเราจะพากย์เสียงให้
โอเคครับผมก็มาต่อกันเลยเนื่องจากเมื่อกี้ เอาแล้ว ลูกผู้ชายพันดีไม่ได้โม้แล้ว เฮ้ยมันเหมือน
ไฟติดติดดับดับๆนะคะ
โอ้โหเจอเงาเจอเงา
มาแล้วค่ะ มาแล้ว เจอแล
โอ้เจอ้เงาเจอเงา
ว
เงาอะไรครับผม
ต้องดูไว้ดีๆนะคะ
โอ้ยน้ำมาเป็นเลือดน้ำเลือดมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
น้ำเลือดน้ำเลือดครับน้ำเลือด ไหลเต็มเลย
ล้นอ่างค่ะ ล้นอ่าง เดี๋ยวจะถามให้ว่า EP 2จะเป็นพ่อแม่หรือลูก ต้องดูกันแบบชัดเจนนะ
ตอนนี้ครับผมคลิปก็จะได้จบลงแล้วแต่ว่ายังไม่จบหรอก
ต้อง
โอ้ยพอเปิดแล้วมันเหมือนมีผีผูกคอตายหล่นลงมา
ผีผูกคอตาย
เพราะว่าอันนี้มันมีมือผีออกมาตรงหน้าจอ ตรงหน้าจอเป็น
อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ในห้องน้ำก็เป็นได้
กดไปเรื่อย
ดูดูดู ดูดู
โอ้ยเสียวเสียวอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอะไรไอ้ตีดื้อดื้อไม่พูดก็ได้กลัวกลัวกลัว
ดู เดี๋ยวจะทำเสียงให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ
รู้สึกว่าตอนนี้ผม กดอะไรไม่ค่อยจะได้ครับเนื่องจากเมาส์ไม่ค่อยดีทุยไม่ใช่ละ เราต้องดูพี่เคพาสูตรเป็น
ดูดูดู ดูดู ดู ดูดู
ไม่ต้องทำก็ได้หรอกรู้สึกว่า ว่าแบบกลัวว่ะกลัวกลัว
มันเป็นเรื่องที่ไม่
เนี่ยใครเป็นผู้กล้ากดเสียงส้มเรื่อยๆดิ ต้องสว่างกว่านี้
เดี๋ยวผีก็จะออกมาตรงหน้าจอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมดูแต่ละคน
แต่ก่อนที่วันจะออกมาเราจะผ่านด่านนี้ได้ไหม เราเพิ่งผ่านไป2ด่านผ่านไป8นาทีแล้วเนี่ย
8 นาทีเลยเหรอ
ผ่านด่านนี้ไปให้ได้
เกมมันชอบเผลอเนาะ
เชื่อ ขออภัยนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรมาแทรกหรืออะไรหาบางอย่างนะครับ ไม่กล้าแล้วกลัวว่ะ ผมเป็นคนไม่ชอบเกมผีด้วยแหละ
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยว ขอ ต้องจับตาแล้วดูเงาในห้องนี้ดีๆด้วยนะคะ
ห้องที่คิดอยู่
ห้องน้ำห้องนี้ไฟมันก็จะ ติดดับติดดับแบบแบบแบบ เสียงตอนนี้น่ากลัวมากเลย
เสียงไม่น่าไว้ใจเลย
ผีข้างหลังมาสิวะ
ไม่รู้ว่าจะมีพลังงาน บางอย่างอยู่ใน